สวัสดีครับผม วันนี้มาหาอยู่หากินนี่ครับผม มาใส่หม่องกลางด่าง ใส่หม่อง ทีมงานเข้าไปแล้ว ทีมงานเขาลงไปแล้ว ปลาในไง มากสามตัวพอเด้อ นม มากสามตัวพอเด้อวะ ทีมงานเขาตั้งกลางด่างครับผม วิวงามครับ ทีมงานเอาไปแล้ว ไปติดตามกันมึงเลยครับผม ว่าจะได้หมานบ่มื้อนี้ มื้อนี้เป็นตาหมานบ่น้อมื้อนี้ วิวงามครับผม มีแต่เขา บรรยากาศยังดีเลย ทีมงานเอาไปแล้ว กลางด่างแล้ว ไปเบิ่งกันเลยครับผม ที่ได้บ่มื้อนี้ เบิ่งแต่ด่างครับพี่น้อง ด่างสองอัน ยาว 400-500 เมตรพุ้น พุ้น พุ้นก็แม่น ทางพุ้น ด่างสองอันเลยมื้อนี้ ไปเบิ่งเลยครับผม สิหมานบ่หมาน โอ้ ทีมงานเขาอยู่ฝั่ง มากันสี่ห้าคนครับมื้อนี้ วิวอย่างงามเลยมื้อนี้
ในป่าผมว่าพอเศร้ามัน
โอ้ย ร่วมเบิดกะสิบ่พออยู่ว่าร่วมเบิดทุกตัว
อย่างว่าหลายอยู่
ได้แต่ตัวน้อยตัวใหญ่ไปแล้ว
มา มา มาครับ มา
หยอดเนาะ
ตัวน้อย
มากินนำกันเด้อ
อยู่นี่ตัวน้อยมันข่อยปล่อยเอา เอาตัวใหญ่
เอากรรไกรกรีดท้องมา ใครบ่ใคร
บ่ใครปล่อยบ่
ปิ้งหนู ย่างลูกชิ้น มีทุกอย่าง
อยู่โขกอยู่ป่าคือเก่านั่นล่ะ ใจมันรัก
บรรยากาศ
ไม้อ่อน สุดยอด ไม้ประเด็ดไม้อ่อนเว้ยมื้อนี้
ไม้มันนั่นมาแม่นไม้
เก่า หายอ่ะ ไม้ละมาอ่อนอะ ลูกชิ้นมันแหงวเนาะ
โอ้ย แนวแข็งเป๊กเลย
บ่
มันนั่นไม้ปลาย ไม้มัน หนึ่งมาแล้วสุกวัด
บ่เห็นน้ำแข็งมันละลายออกนะ
เอาสิกนูไปอาจารย์พันแน่น นุ่ม ไปนะเอาละต้อนละไปเลย
คือบอกตับไปมัน
ตับเลย
นี่ดิ
ครับ
ต้อนหันละเอาเนื้อหันละ
หนังกรอบเนี่ยกรอบแท้
นั่งกรอบอีดีปะ
ท่านตกอบมัน
ย่าง2 ชั่วโมงเนาะ
ทานน้ำมันหมูไปเรื่อยๆเนี่ยกรอบเลยล่ะ เอาเรื่อย
บรรยากาศสุดยอด
ไปไปกันหรอไป
กินมา
เฮ็ดแต่งานหลายกัน มั่งสีดีเนาะ
ดื่มมือดื่มเป็นหากินบ้านไปได้เนาะ
ต้องกินฮอดบ้านเฮา
คุณทำเมียไป
กินเอาเมียไปดิ
มือรุ่นก็มานั่งเคลียร์กันทำได้บ่ล่ะ
แม่ยินหยอก
เล่าไหม
ฮะ
ไปเมื่อแรก
อ๋อ
ไปเดินหนังหนูกรอบเลยไหม กินหนูสักอย่าง
บอกแล้วไผมา
เอายกแม่ยกแม่ มา
ปากเริ่ม
มึงบังเราที่ล่ะ
เริ่มอยู่เขาเด้
<laughs>
ปากเริ่มอยู่แล้ว
เต็มบก
อ๋
ยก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 
บกพญาเนาะ
ปากเริ่มอยู่เริ่มได้ที่แล้ว
ว่าเออไปตัดไม่ไผ่บองซ้ำ
บ้า เรียนนอนดอก
เนาะ เบา
แซ่บอีหลีวะ เหล้า
ขึ้นเนาะ
พริกมาใช้วะเฮ้ยนะ
ซิมมึงดูซิมมึงดู นม
เผ็ดปะ
ซิมมึงดูมามาแซ่บบ่
เว้ยกระแสมันก็
กินทุ่งทาแซ่บเพื่อเก่าล่ะ
มันมีซอง
มาได้บัตรเลย
กูก็ซองขยะมาไง
จะเก็บเลย
มามามาครับมากินน้ำกันเด้อ
ช่างมันเมียวเก็บขยะมีพร้อมเพื่อนเก็บขยะมีพร้อมเด้
แม่น
ทำความหูจักความเด้
จังไงขวดเราเขา
ขวดเราขวดมีพร้อม
ขวดเราก็ขายได้เลย
ทีนี้พวก
ขยะก็เก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
ปิ้งให้หนูกินปิ้งทั้งหนู
ปลาส้มพร้อมเนาะ
ตึกปลาส้ม
ก็ฮิตขึ้นมา
ปิ้งหดปลาส้ม <laughs> กำลังเก็บขึ้นมาเลยดิวันนี้
คิดฟองในบูกัน
ได้ผ่านให้ส้มปลาเลยดิ
ปลาสุดอีเนียน ซุกอีเดีย
เมื่อไปกินตะบดหมูอยากมาน้ำ อยากล่องบรรยากาศ
ไป
นี่เด้
กินได้เด้อเดี๋ยวในห้องแค่นถ้วยห้อง ตีมักเลย
ลวกดินละ
หักปลาบ่เพียงแต่อย่าหักกล้องบ่มีหม่อง
เรียบร้อยพี่น้อง ทีมงานเฮา เฮ้ยบังตัวใหญ่บ่
ไม่จับ
ไม่ใหญ่2 โลอยู่บ่เนี่ย ฮะ เฮ้ยบังดูตัวใหญ่บ่บังดู
ได้กันอยู่
ไม่ เอานี่ซุปข่อยซุปข่อยซุปเขาก่อน
บอก หดออกกัน
ซุปเขาก่อนด้วยนุ่มค่อยไอ้นี่เออมันสิรุดเออ สุดยอด ใส่2 โล ไป มา
แมนแมน
ตัวผมใหญ่แล้วผมมันมือ
แมนเด้อแมน
เนี่ยนี่
ถือบ่ นี
ติดหั่วโซนเนาะมันนี่
เขาเนี่ยอีโง่บ่นี่
หมด
หึ
ฮะ
ไปยังไง
บอลมันหลุดบ่
สุดยอดเลย
ติดหัวโซนมัน
ตัวเป็นโล่ตัวนี้
โลกว่างตัวไหน
หลังจากเส้น14เส้น
14
ได้แกนอยู่
สุดยอด
แมนแมน
เนื้อก็ติดอีก ถึงเลยมันขาดด้วยเป็นยัง นุ่มเอาหัวเขาดึงขาดเลย
คาดว่าเป็นยังไงหัวโซนอยู่หรอก
สามัน เอาหัวเขาเลยนุ่มเอาหัวเขามันรูดเลย
บ่เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งยังก่อนยัง
มันเข้าไปเหงียงกันเนาะ
ออกไปแล้ว
รูดเลยรูดเลย
เนาะส่องดี ดังก็จะกินโดนๆ กินนานๆต่อ
ทีมงานเฮาหลายคนกันหมดนี่
เพิ่มมาคนหนึ่ง
ตัว <laughs> สุดยอดครับผม ทีมงานเฮา เต็มเลย
ล่างมาละ
โอ้อีดีแล้วจะรุดอีดีเนาะมาดิ
เรียบร้อยครับผม
โอ้
โอ้บอลรุดเนาะ
มันบ่ละนม
มาปลดออก
เอาเลยเอาหัวซุปมาเลย
เห็นเนาะน้องเนาะปลดเนาะ
ได้เอาหัวซุปมาในถุงได้ไหม
ซุปหัวกันแม่นุ่ม
หัวซุปมาในถุงได้ไหม
ป่าในโอ้ใส่2 โลอยู่เนี่ย
โอ้ไอ้ไส้แตกขั้นใหญ่กว่านี้มันนี่
นะ
ดันไส้เด็กเสียแตกกว่านี้
มันอัน
เอาหัวซุปลงไปนั่นละ
น่ากินมั้งไหม
นั่นละ เสียนได้ไรก็ลึดเลย นั่นแหละ สร้างมันไม่ดี กินไปทางไหน
สุดยอด ตัวบุกใหญ่เลย
นั่นละนั่งนั่นละ
มา
แจ๊ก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 ออก
ไข่แตกเว้ยไข่เต็มท้องเลยน่ะ
ไปหาตัว เอ๊ะใส่แต่น่ากินมันหน่อยเนาะ
เห็น
โอ้แทบบ่ไส้แตกขั้นปะตะโดไข่ได้ไข่บักไหล
3 โลกว่าเลยนี่
ไข่เต็มท้องผมเลยน่ะ
ฮะ นุ่มเล่าดิ
อยู่ใส่ หยอกมาแล้ว
อ่า
โมเมนต์นี้
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแรงสู่สุขคนนะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงสู่สุขคน อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปหน้านะครับเด้อ ขอให้โชคให้หมานสู่คน ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ
หมานคือเก่าหมานคือ
มื้อนี้ก็หมานคือเก่าได้ปลา จะเริ่มฝากกดติดตามนะครับเด้อช่องคนอีสานหากินสุหมอง คลิปนี้ก็มาหาปลา ได้ตัวหาหกตัวเนาะนุ่มเนาะ
โตหา
ห้าตัวห้าตัวเนาะ คลิปนี้ก็ไปสนิทก่อนครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเด้อฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปสนิทก่อนครับผม สวัสดีครับผม